เราจะมารีวิวการเพาะเห็ด เอ่อ ฟางภูฐานนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราลองทำนะคะ ทุกคนพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเดี๋ยวเริ่มไปด้วยกันนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ไปสรรหาร้านเห็ดร้าน เอ่อ ขายเชื้อเห็ดมานะคะ ทุกคน เราสั่งมาจำนวน ห้า ก้อน เอ้ย สิบ ก้อนนะคะ เพราะว่าถ้าสั่ง ห้า เรารู้สึกว่ามันน้อยเกินไปที่จะทดลอง เผื่อบางไหนอันไหนมันไม่ออกบ้าง เผื่ออันไหนมันแตกบ้างนะคะ มาถึงเราก็มาเช็คก่อนเลยว่าน้องตรงตามที่สั่งไหมนะคะ ครบ สิบ ก้อนหรือเปล่ามีอะไรยังไงไหมนะคะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะน้อบัด
สรุปแล้วก็คือมีรอยแตกที่ตูดมา
<laughs> เอาไปวางใส่ไสดีอะ
สอง อันนะคะ น่าจะเกิดจากการขนส่งหรือเปล่าอันนั้น
สั่งมาสิบก้อน ข้างห้องนะ
ก็น่าจะ น่าน่าจะใช่หรืออาจจะไม่แน่ใจยังไงนะคะ
คือสีบ่เหมือนกันวะ
อันนี้ต้องขอโทษไว้ด้วยนะคะซึ่งเราก็ทักกลับไปหาทางร้านนะคะ
ตายแล้ว
ก็คือทางร้านตอบไวมากนะคะ แล้วเขาก็ให้คำแนะนำมาว่าให้หาสกอตเทปมาแปะก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็เอาน้องไป หรือไม่ก็ส่งน้องเคคืนไปทางร้าน แล้วทางร้านจะเปลี่ยนอันใหม่มา ซึ่งถ้าเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ เราก็ไม่อยากให้เกิดเสีย เอ่อ ไม่อยากให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มอะทุกคน ทั้งทางร้านหรือทางเราด้วยนะคะ ทุกคน เราก็เลยลองทำตามที่ เอ่อ ทางร้านเขาแนะนำมานะคะ เราทิ้งน้องอะต่อไว้ในกล่องอีกประมาณ ห้าหก วันนะคะ เพื่อที่จะให้เชื้อสีขาวๆอะมันเต็ม อ่า นะคะ เหมือนที่ใบที่ทางร้านเขาแจ้งมานะคะ ทางร้านเขาก็จะให้รายละเอียดนะคะ ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ พอมาถึงเราก็เตรียมเลยค่ะ หาชั้นเก่าๆเพื่อที่จะให้มันสูงจากพื้นไม่ให้มันติดพื้นเนาะ เราก็ไปได้ชั้นเก่าๆที่เราจะเอาทิ้งแล้วนะคะ เตรียมเก็บเอาออกไปวางข้างถังขยะแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาวาง ทุกคนเชื่อไหมว่าเนี่ย เราก็ทำตามเขา แต่แค่เราไม่ได้แกะออกเหมือนเขานะคะ เราไม่ได้ใช้ เอ่อ ใน ในใบหรือว่าใน YouTube ที่เราไปหาข้อมูลมา ทุกคนเขาจะให้เป็นใช้แอลกอฮอล์นะคะ เช็ด อ่า ด้ามช้อนนะคะ เพื่อที่จะแงะเอาสำลี แล้วก็เอากระดาษที่อุดออกมานะคะ <laughs> ความที่ว่าเราขี้เกียจไปซื้อ แต่เราอยาก อยากลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเราก็เลยใช้เปลี่ยนเป็น เอ่อ น้ำเกลือนะคะ ที่เราใช้ล้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราจะมีติดบ้านไว้ตลอดเนาะ เราก็เลยเอาเปลี่ยนเอาตัวนั้นนั่นแหละมาใช้นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันก็กินเวลานานอยู่นะ กว่าที่ว่าน้องจะเริ่มเห็นผลนะ อันเนี้ยตอนแรกอะเราวางชั้นบนนะคะ ทุกคน แต่รู้สึกว่ามันหนักเกิน น้องมันน่ะรับน้ำหนักไม่ไหว เหล็กมันเก่าแล้วนะคะ ต้องใช้คำว่ามันเป็นโครงเก่าจริงๆนะ เพราะว่าเหล็กมันเก่านะ สรุปแล้วอะเราก็เลยต้องได้เอาน้องอะมาวางด้านข้างนะคะ ซึ่งมันก็ใช้เวลาในการเตรียมที่จะปลูกอะไม่นานเนาะ เราทำอยู่ประมาณ เจ็ดแปด นาที อะตีไว้สักสิบนาทีนะคะ สิบก้อนเนี่ยก็คือเราทำเสร็จนะคะ อันนี้มันเริ่มหล่นเราก็เอาลงมาวางเรียงข้างล่างนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ถุงดำนะ ทุกคนถ้าใครมีถุงดำก็คือเอาถุงดำมาคลุมได้เลยนะคะ สองใบ สรุปแล้วนะคะ เราก็เอาลงมาวางด้านล่าง อันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเราทิ้งน้องไว้นานจนน่าใจหายเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่าเออน้องจะเกิดให้เราไหมนะคะ การรดน้ำของติ๊กก็ไม่ได้รดทุกวันเหมือนที่ทางร้านเขาแจ้งมานะคะ ของติ๊กอาจจะดูสภาพอากาศเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเราเราทดลองปลูกเนี่ยมันจะเป็นหน้าฝนใช่ไหม เราก็เลยเอ่อรดช่วงแรกๆอะมันร้อนเราก็รดทุกวันนะคะ วันละหนึ่งครั้งเนาะ เอ่อแล้วก็หลังๆมาพอฝนตกเราก็จะเปิดดูว่าน้องเอ่อ แห้งมากไหม ถ้าแห้งมากเราก็จะลดทุกคน แล้วอันเนี้ยเราดีใจมากจริงๆนะ เราก็ไม่คิดว่าจะได้เช้าวันที่ ยี่สิบ ก่อนที่เราจะไปทำงาน ทุกคนดูดิ คือเราเปิดมาแล้วแบบ เฮ้ยแก ฉันเพาะเห็ดได้อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคือเราดีใจมากเลยนะ อันเนี้ยน้องออกมาแค่สามก้อนนะคะ ทุกคน แต่มันเป็นก้อนแรกมันยังเล็กอยู่แล้วเรารีบไปทำงานนะ
เย้ เห็ดออกแล้ว
เราก็เลยปิดน้องไว้เหมือนเดิม
<chuckles>
แต่มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย มึงทำได้อะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ซึ่งแบบว่าเราไม่มีพื้นฐานเลยนะ อันเนี้ยเรารีวิวให้ดูเลยนะว่าคนที่ไม่มีพื้นฐาน แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆอ่ะ มันก็ทำได้ อันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้วันหยุดเนาะ เราก็เลยมาเปิดเพื่อที่จะเก็บทุกคนดูดี เห็นไหม คือน้องดอกใหญ่มาก เราจะบอกว่าถึงมันจะออกมาแค่นี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่า เออ มึงทำได้ว่ะ มึงเก่งอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยคือการรีวิวของเรานะคะ ก็คืออยากจะทำให้ทุกคนเห็นแหละ ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่เคยลอง แล้วมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร เราก็ทำได้เลยนะคะ อันเนี้ยเราก็จะเหมือนคำแนะนำนะ วิธีการเก็บเราก็จะใช้ เอ่อ ปลายช้อนเหมือนเดิมนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์ทุกคน เราก็ยังใช้เป็นน้ำเกลือเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะคว้านเอาน้องออกมานะคะ เราไม่ได้ใช้มือดึงเนาะ เห็นไหม อันนั้นมันก็จะเป็นแตกหน่อๆอยู่ แตกหน่อ ไม่ใช่น้องเพิ่งจะเริ่มโผล่ขึ้นมานะคะ น่าจะอีกวันสองวันเราน่าจะเก็บได้ แล้ววันนี้ก็คือเราเก็บไปทั้งหมดอะสามอันนะคะ เรามาเก็บแบบประมาณตอนเที่ยง เพราะว่าทั้งวันอะคือฝนตกเนี่ย เราไปเก็บอะฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะ เออ แต่ก็คืออยากจะแบบ อยากจะถ่ายให้ทุกคนดูแหละว่า เออ เราทำได้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันคือความ มันคือความดีใจอะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เราก็ค่อยๆหยิบน้องออกมาวางก่อนนะคะ แล้วค่อยๆใช้ปลายช้อน เห็นไหมคะทุกคน เราก็ใช้ปลายช้อนจิ้มออกเนาะ เหมือนที่เราดูตามคลิปทั่วๆไปนะคะ แต่คลิปนี้ก็คืออยากจะมารีวิวให้ฟังว่า เนี่ยค่ะ ฉันทำได้ ฉันเป็นคนที่แบบ เฮ้ย มึงเก่งอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ ขอชมตัวเองนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองปลูกนะคะ ติ๊กสั่งอะ หัวเชื้อเห็ดร้านไหนมา เดี๋ยวติ๊กแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ถ้าใครอยากลองก็ลองได้นะคะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะในการทำเห็นไหมคะ ของติ๊กใช้แค่กระจุกเล็กๆข้างห้องเองนะ แล้วน้องก็ให้ผลผลิต แต่การรอคอยก็คือค่อนข้างที่จะนานนะคะ สรุปเบ็ดเสร็จแล้วของเราตั้งแต่ที่น้องมาอยู่กับเราจนวันที่ถึงเริ่มให้ผลผลิตก็ประมาณ ยี่สิบ วันโดยประมาณนะคะ ยี่สิบ วันโดยประมาณ อาจจะไม่ได้ทำตามเป๊ะในคำแนะนำที่ทาง เอ่อ ทางร้านเขาแจ้งมานะคะ แต่สรุปแล้วน้องก็คือมีผลผลิตให้เราเห็นจริงๆ เห็นไหมคะทุกคนในความตั้งใจของเรา เราก็คือแบบเฮ้ยทำได้ อันนี้น้องยังเพิ่งจะเกิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บน้องไว้เหมือนเดิม ได้ทั้งหมดมาสามอัน ไม่รู้จะทำอะไรกินค่ะทุกคน มันได้เยอะเกิน <laughs> นะคะ แต่แค่นี้เราใส่ต้มยำก็ได้นะคะ หรือว่าเราทำซุปเห็ดก็ได้ เห็นไหม เราก็คือแบบอยากเอามาให้ทุกคนดูว่า เออ เราทำได้อะ เออ เราจะ เราดีใจ เราแบบพูดไม่ถูกนะคะ ก็คือเราเรียนมาตั้งแต่นู่นน่ะ ตั้งแต่สมัยเราเรียนวิชาการงานพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ใช้จริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นผลผลิตในเห็ดของเรานะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของเรา แล้วก็ คิดว่ามันคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการสร้างแรงบันดาลใจในการทดลองทำอะไรใหม่ๆสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังมีข้อสงสัยว่าเออทำดีไหมวะลงมือทำดีไหมวะอะไรเงี้ย
ตอนนี้ขาตั้งกล้องเปียกนะทุกคน ก็จะบอกว่า
ทำไปแล้วมันจะดีไหมวะทุกคนแต่ทำไปเถอะ
เฮ้ยทุลักทุเลในการเก็บเห็ดมากเลยเนาะ
นะคะ ความสำเร็จอะมันจะสร้างรอยยิ้มให้กับคุณได้เหมือนที่ติ๊กยิ้มได้ตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีประโยชน์นะคะ เอ้ยหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันได้นะ และติ๊กก็หวังว่าคลิปนี้จะไปเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่าได้ท้อ อย่าได้กลัวให้ลองลงมือทำดูก่อนนะคะ เผื่อมันจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ในวันที่ฝนตกเราก็ยังทำงานอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ ก็ใครที่ชอบก็ลองมาคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วว่าเราหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ให้กำลังใจติ๊กด้วยนะ